ครับผมยินดี ท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับผม ครับวันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับกับทีมงานเรานะครับผม ก็ ที่ FC ได้เห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือกำลังกบบ่อนะครับ แล้วทีนี้ก็เกิดคำถามว่าทำไมถึงกบ คำถามในใจนะครับ คำตอบก็คือว่าเราเจาะไปแล้วเราเจอน้ำเค็มนะครับผม พอเราเจอน้ำเค็มแล้วนี่เนี่ยเราก็ต้องกบบ่อนะครับ ไม่ใช่ว่าทิ้งบ่อไปเลยนะครับ เราต้องกบบ่อไม่ให้น้ำเค็มขึ้นมา รบกวนผิวน้ำข้างบนนะครับ เราต้องกบทุกบ่อนะครับ ที่เจอปัญหาเรื่องน้ำเค็มนะครับผม ตามหลัก การแล้วต้องกบทุกบ่อนะครับ ไม่ว่าช่างไหนก็ตามนะครับ ที่ไปเจาะเจอน้ำเค็มแล้วไปเจอน้ำเค็มต้องกบนะครับ ปิดให้สนิทเลยนะครับผม จะทิ้งไว้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวน้ำเค็มขึ้นมาข้างบนแล้วจะมีปัญหานะครับ อันนี้เราก็ต้องกบให้ลูกค้านะครับ ก็ เป็นนั้นว่าบ่อนี้ไม่ได้น้ำนะครับ เจอน้ำเค็มนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังกบนะครับ กบให้ดินลงไปเต็มบ่อเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะไม่ให้น้ำเค็มขึ้นมารบกวนน้ำข้างบนนะครับ ถ้า FC ท่านไหนดูอยู่นะครับ ถ้าปัญหา อย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับพื้นที่ของพวกท่านนะครับ ยังไงก็ให้ช่างกบให้สนิทเลยนะครับ อย่าไปปล่อยบ่อทิ้งไว้นะครับผม ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ฝากเป็นแนวทางให้ทาง FC ของเราด้วยนะครับ ว่าถ้าเจอน้ำเค็มต้องกบทิ้งนะครับ อย่าไปปล่อยนะครับ ถึงแม้ว่าช่างจะไม่ทำเท่าไหร่เราต้องบังคับให้ทำนะครับ ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับผม ก็เราก็กบ เรียบร้อยนะครับ ก็โชคร้ายไปครับ บ่อนี้ไม่ได้น้ำนะครับ ก็น้ำมีปัญหาเรา ต้องปล่อยนะครับ น้ำเค็มใช้ไม่ได้นะครับ ก็ บางพื้นที่ก็เค็ม แล้วลูกค้าบอก จะเอาแล้วช่างไม่ยอมอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วใช้ไปก็มีปัญหานะครับ ใช้ไม่ได้เสียเงินทิ้งเฉยๆนะครับ ยังไงก็ต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับ ผมน้ำเค็มใช้ไม่ได้นะครับ ย้ำไว้อีกทีนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ